ผมจะมาทำเมนูหนึ่งที่น้อยคนจะเคยรู้จักมาเพราะทุกวันนี้มันเป็นเมนูที่คนไม่ค่อยกินกันอะไม่รู้อ่ะผมไม่ชอบใช้คำว่าซอยอ่ะพอพูดถึงซอยผมไม่นึกถึงอาหารอะ
น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะว่าบางคนเขาน่าจะแบบแล่ให้มันเหมือนแบบผ่าครึ่งออกมาเลย แล้วก็โรล
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules?
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
ได้ อ้า
ไม่ใช่
ยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ยินดีต้อนรับสู่รายการครัว
อ้าย
ฟาน
โอเค
ระหว่างที่เรารอแป้งฟูอยู่นะครับเพราะว่ามันใช้เวลาให้แป้งฟูผมจะมาทำเมนูหนึ่งที่วันนี้ระหว่างที่เราไปดูของพิซซ่าผมเห็นพอดีว่าผมอยากทำนะครับ สิ่งนั้นคือ corned beef น้อยคนจะเคยรู้จักมาเพราะทุกวันนี้มันเป็นเมนูที่คนไม่ค่อยกินกันอะซึ่ง แล้วฝรั่งก็ไม่ค่อยกินกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้มันจะยอดฮิตอยู่ในพวกประเทศที่ไม่ใช่ประเทศรัฐที่คนเป็นคาวบอยเยอะอะ
ใช่
แบบหรือว่าเดินทางด้วยม้าด้วยอะไรเยอะอะพวก
คาวบอย อ่าอ่าใช่
เท็กซัสพวกเนี่ย
ถูก พวกเฮอร์แมนส์พวกแบบนั้นใช่
พวกแคนซัสพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ฮาวาย
อืม
ฮาวายชอบกินสแปมกับพวกแบบคอร์นบีฟ
คอร์นบีฟ
ก็มันก็เลยไม่ค่อยมีไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมาทำให้นะครับคือถ้าท่านผู้ชมจะซื้อเนี่ยส่วนมากสมัยก่อนมันมียี่ห้อไทย
อืม อืม
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าขายไม่ค่อยออกมั้งเขาก็เลยไม่น่าจะทำแล้วเพราะผมหาไม่เจอเลยนะครับแต่จริงๆมันจะถูกกว่า
อืม ครับ
อันนี้กระป๋องละ300กว่าบาทเราดู 4-5 ยี่ห้อเหมือนที่เราให้ดูเนี่ยตอนเราไปซื้อมันก็มีอยู่
อืม
300-400 หมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกอันที่มันเขียนว่า long strand corn beef เพราะว่าเราไม่อยากได้เป็นก้อนๆเป็นชิ้นเละๆเราต้องการเป็นแบบให้มันเป็นเส้นนะครับอ่ะนั้น
อืม
อร่อยนะครับวันนี้ผมจะทำเมนูที่ ผมไม่เคยกินที่อื่นเลยแม่ผมชอบทำให้ตอนที่ผมและน้องสาวผมสองคนหิวอยากกินแล้วแม่ผมชอบนะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยผมแม่ผมแล้วก็หนุ่ยเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมากแม่ผมโคตรกินเผ็ดหนุ่ยกินโคตรมหาเทพเผ็ด
อืม อืม
แล้วผมก็กินเผ็ดนะครับแอนเดรียจะไม่ค่อยกินเผ็ดสักเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม โอ้ใส่เยอะๆเลยชอบ
พริกขี้หนู
เขาชอบเลย กินเลยป่ะ กินเลยนะ It's good.
กินจริงเหรอ
Yeah, it's good.
มันกินเผ็ด
It's good. เคยเห็นคนไต้หวันกินเผ็ดไหมอร่อยนะ มันมีความหอม
หรือชอบกินกับข้าวคลุกกะปิ
โอ้อร่อยเลยเขากะปิชอบเลยฟันทำได้ไหมอ่ะ
ข้าวคลุกกระโปง
เฮ้ยฟันทำข้าวคลุกกะปิได้ป่ะ
ข้าวคลุกเปียแม่กูไม่ชอบกินกะปิ กูทำแค่ของที่กูชอบกินไม่ชอบอ่ะส่วนตัวผมไม่ชอบมันไม่อร่อยสำหรับผมนะ
อันนี้ต้องเตรียมพริกขี้หนูเยอะไหมปกติแล้ว
ก็ถ้าชอบเผ็ดก็เยอะครับ
อืมก็หลายเม็ดนะดูนะ
แต่คือผมคือหนุ่ยอ่ะเป็นคนที่
อืม
พอกินเผ็ดอ่ะหนุ่ยมันจะใส่พริกโคตรเยอะ จนแบบผมก็ไม่ชอบเพราะมันมีแต่รสพริกมันก็ไม่อร่อยไงส่วนตัวผมอะผมก็เลยจะชอบแบบให้มันแบบมี
อืม
balance บ้าง เข้าใจไหมหนุ่ยมี balance บ้าง หนุ่ยคือกินก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นนรกอะนึกว่ากระทะทองแดงอะ แล้วสั่งส้มตำทีแบบแม่ค้ามองหน้ามึงเพิ่มตังเลยอะเพราะว่าเราพริก25 เม็ดได้ไหมคะอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็บอกว่า
พริกสองกำมือ
มึงคิดว่ากูเป็นสวนพริกเหรอ
เรานี่ต้องทำอย่างยังมันทำ
ตำได้เลย
ทำเลยเหรอ
แต่ตำแบบไม่ละเอียดนะ ตำอย่างนี้นะ
อืม
ตำแบบ บดๆแค่นี้พอมันแตกๆแล้วก็ให้มันมีให้มันเหลือชิ้นบ้าง
เอาอันนี้ก็เสร็จแล้วนี่
ไม่ตำไปอีกตำไปเรื่อยเลย แล้วก็หอมแดงด้วยนะครับสไลด์บางๆ จริงๆคุณจะตัดพริกเป็นชิ้นก็ได้นะ
ช้อน
เป็นชิ้นอะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตำก็ได้ครับ
อืม
ซอย
นั่นน่ะ ซอย ไม่รู้อ่ะผมไม่ชอบใช้คำว่าซอยอ่ะพอพูดถึงซอยผมไม่นึกถึงอาหารอ่ะ <laughs> เอาเรื่องจริงนะเว้ยแม่งไม่ชอบใช้คำนี้ก็ชอบตัดดีกว่าเพราะพอตัดผมจะไม่นึกถึงอันนั้นอ่ะ ใช่ไหม
อ๋อพี่นึกถึงซอยหมู่บ้านใช่ไหม
เออ
อืมใช่
ใช่ไหมผู้ชายเป็นป่ะ
นี่นะครับน่ากินไหม
นั่นแหละ เนี่ยคอร์นบีฟเป็นอย่างเงี้ย
โคะใช่ไหม
มาเขาจะเอาเนื้อมาแล้วมาหมักไว้ใน เกลือกับมันจะมี
หมักไว้ในกระป๋อง
ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น
โซเดียมนี่คือพูดว่าโซเดียมอะไรใช่ไหม
yeah some sodium stuff แต่มันไม่ใช่เกลือนะไม่ใช่โซเดียมเฉยๆนะโซเดียมไบคาร์บอเนตอะไรสักอย่างไม่รู้มันคืออะไรใครชอบกินปลากระป๋องน่าจะชอบเมนูนี้
อืม something thing อืม อ่า ผมก็ชอบปลากระป๋องยำปลากระป๋องอร่อยมาก มันมีชื่อเมนูป่ะ Fine.
Corned beef
Corned beef is corned beef, but what do you call it?
we just call corned beef
Okay.
ไม่รู้ทำไมอะแม่เรียกงั้นก็เลยแบบ
All right.
ไม่เคยกินที่อื่นอะ
หอมแล้วอะ
เออ
หอมอะหอม Smells good. หอมมาก
เย้
So good. หอมมากเลยอ่ะ
หอมไหม
หอม
น่ากินไหม แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากจะใส่ คานอลงไปนิดนึงก็ได้แม่ผมทำแต่ผมไม่ชอบแล้วมึงกินของแม่มึงทำไมใช่ไหมเพราะว่าตอนเด็กก็มันอร่อยไงแต่พอโตขึ้นมาแล้วไม่อยากใส่คานอ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ จริงๆมันสุกแล้วนะเนื้อเนี้ยกินได้เลย แกะออกมากินได้เลย แล้วพอสักพักหนึ่งไปนะครับ จากตอนแรกที่เราทอดไปเราก็ใส่หอมแดงสดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็พริกสดลงไปอีกทีหนึ่ง
ใส่ไปเลยนะ
ใช่ใส่ไปเลย ผมจะทวนนะ คือตอนแรกอ่ะเราผัดกับน้ำมันก็คือเอาหอมแดงกับพริกที่เราตำอ่ะผัดกับน้ำมันไป สักพักหนึ่งเราใส่เนื้อใช่ไหมครับ แล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนู่นนี่ สักพักหนึ่งเราก็ใส่หอมแดงกับพริกสดลงไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม เมนูนี้ทำง่ายมากนะจริงๆแล้วเนาะ
ทำไงมาถ้ามี
ใช่ไหม
wok ที่บ้านไอ้กระทะแบบไทยอ่ะ
ใช่ ใช่จริงๆเราเอาจริงๆคือแบบอย่างที่บอกคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ใช้อันนั้นเลย เพราะจริงๆเราไม่ควรใช้กระทะแบบเนี้ยเราควรจะใช้กระทะไทยถึงอร่อย
เพราะว่า ทำไม
กระทะเหล็ก
ก็
ความหอมมันต่างกัน
รสชาติมันต่างกัน อย่างเช่น ถ้าเราทำข้าวผัดอย่างเนี้ยแม่งไม่อร่อย
เออ
อารมณ์เดียวกัน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เราต้องทำข้าวผัดใน
มันต้องมีเขาเรียกว่า walkie smell อ่ะมันเขาเรียกว่า
กระทะจีนอ่ะ
walkie คือมันต้องมีแบบกลิ่นกระทะไหม้ใช่แต่อย่างเนี้ยรายการอย่างที่บอกรายการอาหารอย่างเนี้ยมันทำง่ายเพราะว่าคืออย่างที่บอกอยู่บ้านก็ทำได้เองบางทีเราอยู่คนเดียวทำกับข้าวมันยากไง
กระทะไหม้อ่ะ นั่นแหละ อารมณ์เดียวกัน แต่รสอันเนี้ยอร่อยแล้ว แต่คืออันนั้นมันจะได้รสชาติไม่ไหม้มาโปร
เออ ดีดีดี
กับเตาแก๊สอะ
มันเหมือนที่อย่างที่เธอบอกไงอารมณ์แบบคนที่เป็นเมื่อก่อนเป็นพวกคาวบอยเนาะเวลาอยู่บนเขาไม่มีอะไรใช่ป่ะเขาจะมี
ไม่คาวบอยมันไอ้นี่เลย มันกินจากกระป๋องเลย
ใช่ไงหรือไม่ก็ถ้าทำอย่างเนี้ยอย่างที่บอกนึกออกว่าเขานั่งอยู่ที่แบบแม่น้ำอ่ะแล้วอย่างเนี้ย
ใช่ ตักข้าวให้หน่อย
แม่น้ำแล้วเขาทำกับข้าวอย่างเนี้ยไฟนิดนึงแล้วก็ผักผักผักหอมเลย
Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh. Yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated.
มาเรามาลองทานกันดีกว่าครับ
เสร็จแล้ว ได้เลยครับโอ้โห
ลองกินดูเลย
ไม่ต้องทำอย่างนี้ก่อน ดู ร้อนๆไหมเห็นควันไหม
อร่อยมาก โคตรชอบอ่ะ บีบมะนาวหน่อยสบาย ลองกินไหม ต้องกินได้ มันไม่มีรสชาติเนื้อ
มีความอยาก
โคตรอร่อย
ไปตักข้าวมา
อร่อยมากเลยจริงๆครับ
อร่อยมาก
ท่านผู้ชมอยากบอกจริงๆว่ามันอร่อยมากรสชาติมันดีมากความเค็ม
ไม่มีที่อื่น
อืม
ไม่มีขายที่ไหน
ความเค็มของคอร์นบีฟเนี่ยตักกับข้าวผัดแล้วมันมีกลิ่นหอม แล้วที่ไอไฟเมื่อกี้ใส่เชลลอตผงแดงแล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากเลยมันทำง่ายเนาะ แค่ไม่ต้องปรุงอะไรด้วยเหมือนกัน
ใช่ อร่อยไหมฟง
อร่อยมาก
ฮะ
ไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อ
ใช่ไหม ตอนเด็กผมไม่ชอบกินของหวานของอาหารไทยมากเท่ากับอาหารฝรั่งนอกจากเมนูเนี้ย ที่เป็นอาหารเอเชียที่ผมชอบอ่ะ
แต่ถ้าคนที่ชอบทานเผ็ดเนี่ยสามารถที่จะใส่พริกเพิ่มได้นะครับ ข้าวสวยร้อนๆอย่างนี้เห็นไหม คอร์นบีฟดีๆเห็นไหมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ตักมาให้เราแล้วกัน
อันนี้เอาไปทำโชว์เสาก็ได้นะ
สาวไม่น่าอยากกินอ่ะ
เฮ้ยได้จริงๆเชื่อเราเหอะ
ทำไมสาวไม่อยากกินอ่ะ
อยากกิน
แค่มันดูไม่น่ากิน
น่ากินเมนูอย่างเงี้ยมันเขาเรียกเป็นเมนูพื้นบ้านอร่อย
มันเหมือนหมูฝอยยำอะไรอย่างเงี้ย
มันทำได้แค่คอร์นบีฟอย่างเดียวป่ะ สมมติถ้าคนที่ไม่กินเนื้อเอาจริงๆเขาเอาเรามา สแปมทำได้ไหม
ได้แต่มันไม่อร่อยเท่า
มีอะไรที่เป็นเทรนด์ในแบบสฟันถ้าเธอต้องแนะนำอ่ะสมมติคุณว่าเดี๋ยวเขาไม่กินบีฟไง
หมูฝอยอาจจะได้อยู่
หมูฝอยเปียกอย่างเงี้ยหรอ
หอยเดียวเอา
ก็ได้แต่คือ ไอ้คอร์นบีฟมันมีรสชาติเฉพาะของมันไง
เข้าใจเข้าใจ แต่เนี่ยเป็นหมูเค็มยูนนานอ่ะเธออยู่ใช้แบบใช้หมูเค็มยูนนานก็เนี่ยทำได้เหมือนกันนะ ใช่ไหม เพราะบางทีเราเข้าใจว่า ด้วย purpose อะไรก็ไม่รู้เขาไม่กินเนื้อไง
แต่คนที่แบบว่ากินไม่กินเนื้อเพราะกลิ่นเหมือนหนูอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยกินได้ถ้าไม่กินเนื้อเพราะกลิ่นนะ
ใช่
เมนูนี้ไปลองทำเชื่อผมแล้วท่านผู้ชมจะชอบ
ทำง่ายอร่อยนะครับแล้วก็รสชาติดีมากด้วยตกลงจะตั้งชื่ออะไร
มันคืออาหารรสชาติไทยอ่ะ ที่คนไทยหลายคนไม่เคยทานอ่ะไม่แปลกป่ะอารมณ์แบบนั้นอ่ะเดี๋ยวตั้งชื่อได้จะบอกเพราะว่ากูจะทำกินอีกเขาวหน้า ผมไม่ได้กินตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ปกติแม่พี่เรียกว่าอะไรเวลาทำเมนู
คอร์นบีฟ
ไม่มี
ก็คอร์นบีฟ
เพราะว่าแม่กูคิดไง
ทำให้มาได้ดิทำให้มาได้
แม่กูทำขึ้นมาเองอ่ะ
ว่าให้ตั้งชื่อว่าอะไร อร่อยมากขอบคุณมากครับอร่อยจริงๆ
ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปทำพิซซ่าต่อแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ลองทำดูนะแล้วมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
ใช่
To think. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Oh, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah.